สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาปิดตาทำสลามกันอุปกรณ์ก็จะมีกาว อันนี้กาวนะคะ แล้วก็เป็นสบู่ แล้วก็เป็นนี่นะคะ โอเค3 นาทีนะ มาเริ่มกัน แชมป์กดให้พี่หน่อยตรงลึก ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดเอง เดี๋ยวไหนวะ โอเค เริ่ม พอใส่กาว โอเคมาแล้ว ใส่ไหมวะ มายัง แค่นี้พอ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ สี อยู่ไหน สี <laughs> สี อยู่นี่
ชมพูใช่ไหมโบจะรับสีอะไร
ชมพูใช่สีชมพูไหมวะไม่รู้ช่างมัน แล้วก็ใส่แชมพูนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็คนค่ะ2 นาทีแล้ว คน เสร็จแล้วใส่แป้งโยคีนะคะใส่ลงไปเลย ไม่ลงเหรอ
แป๊บเดี๋ยวเราจะงัดนะ
โอเคลงละ แล้วก็คนนะคะ เป็นไหมวะ
เดี๋ยวพี่งัดให้งัด
คนนะคะ2 นาทียังนะ
เดี๋ยวพี่งัดให้
3 นาทียัง3 นาทียัง
1 นาที
1 นาทีแล้วเหรอ โอเค
เร็วๆจะเป็นแล้ว
นี่จะเป็นแล้วเหรอ มันเริ่มเหนียวแล้วเนี่ย รู้สึกมันเริ่มเหนียวใครเทแป้งให้พี่เนี่ย โอ้มันเริ่มเหนียวอ่ะเหนียวมากเลย กี่นาทีแล้วอ่ะ จะเป็นแล้ว
10แล้ว เอ้ย1 นาทีอยู่
แบบมัน ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย มันเป็นยังวะ เฮ้ยเป็นแล้วเริ่มแล้ว วิกินฟิน เก็บตรงข้างๆเสร็จยัง ไม่รู้เป็นแล้วนะคะ นี่
40 38 37 36 35 34 33 32 31เป็นแล้วเป็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
เฮ้ยทำไมมันติดเลยวะ เดี๋ยวเราใส่เดี๋ยว เราจะใส่แป้งโยคีไปอีกแป้งโยคี
นี่
อ๋ออยู่นี่
<sighs>
นะคะแล้วก็นวดกันเลยนะคะ
แป้งโยคีอยู่นี่
ไหนอ๋อเออใช่พี่เทใส่นี้ที นะคะก็นวดกันไม่ให้ติดมือนะ
2 1 0
เย้ทำเสร็จแล้ว
เป็นนะ
โอเค อ้า ทำไมมันเละขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นสีชมพูอ่อนสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยแบบเอ้ยเนื้อมันดีเว้ยเดี๋ยว ดูฉันเทแป้งไม่ดูน้องฉันเทแป้งให้
มั่วโบแหละเทแป้ง
เอาไง อุ้ยเนื้อมันดีอ่ะ โอ้โหดูเสื้อค่ะ เยี่ยมยอดกระทิงแดงมากค่ะ เดี๋ยวขอชุบหน่อย อุ้ยมัน โอ้ my god ตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ได้ เฮ้ย
โอเคแล้วก็เสร็จแล้วตาเรา ตาพี่
ต่อไปตาน้องเรานะเดี๋ยวรีวิวเนื้อกันก่อนเดี๋ยวขอใส่สีเพิ่มนะ มาใส่สีเพิ่ม มีการช่วยนะคะ มีการช่วยกันนะโอเค
จะทำสีเขียว
มีการช่วยแค่ เทแป้งให้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ออกก่อน
เอาแป้งออกก่อนเอาจานใหม่มาเอาแป้งไว้ตรงนี้ข้างๆเดี๋ยวเราก็จะได้เทแป้งที่เหลือ
เดี๋ยวพี่เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ช่วย โอเคนะคะนี่ เดี๋ยวปิดตาก่อนอย่าเพิ่งเท
เออใช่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 
อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะคะแป้งโยคีอะไรอย่างงี้เหมือนเดิม มาปิดตาเดี๋ยวพี่เริ่มเองเดี๋ยว reset ก่อน
แป๊บแป๊บ โบ
3 นาทีโอเค
โอเค เสร็จแล้วเราจะเอากาว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่มเลยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บเอง1 2 3เริ่ม
ออกยัง
เทกาว เฮ้ยอย่าทำแรงดิ
อะไรไม้พาย ออกยัง
ยัง
พอครับ
พอแล้วมั้ง พอแล้ว ต่อไปใส่สี
อันนี้อันเล็ก แล้วจะใส่เป็นสีเขียว
ใส่สีเขียว สีเขียวยังไม่ได้เปิดเลย ได้ยังได้แล้วอ่ะใส่ไปเลยเออใส่แล้วไม่ต้องบีบอีก พอแล้ว วางไว้ คน เสร็จแล้วใส่สบู่ใส่สบู่ ใส่สบู่เร็ว
ออกยัง
ไม่ออก
ออกไหม
ออกอยู่นิดหน่อย ออกแล้วออกแล้ว คนอย่างแรง เสร็จแล้วนะคะก็
แป้งอยู่
เสร็จแล้วก็ใส่ไอ้นี่แป้ง
ไป
หาแป้งใส่อีก พอ แข็ง โอเคคน เลืองนะครับเลืองคนไปเรื่อยๆเลย คนแรงๆสิ ยังไม่เป็น
เอาแป้งโยคี
มันยังมีอยู่ในเต็มถ้วยเลย
เอาอีก
คน เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะเกินไปเฮ้ยเฮ้ย คน เป็นก้อนแล้ว พอแล้วเป็นก้อนแล้ว
โอเค
จับมาเลย โอเคหมดเวลา ก็ยัง
2 นาที
ทำไม่สำเร็จนะคะ
สำเร็จแล้ว
มันไม่สำเร็จป่ะ
สำเร็จ
เดี๋ยวนะเอามานวดดิ
โอ้โห สุดยอดกระเทียมดอง
ก็ฉันเลยค่ะ นี่นะเป็นเนื้อสลามที่พวกเราทำเดี๋ยวเราจะไปรีวิวคลิปหน้า โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปใหม่กันที่เราจะต้องทำใหม่
รีวิวกันโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเละหมดแล้ว